ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครู พระศาสดาแห่งยุคปัจจุบันนี้ด้วยความเคารพ ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระ พระอาจารย์ทุกรูปที่ได้รับชมคลิปนี้ทั้งอยู่ใน เพื่อนใน เฟซบุ๊ก และทั้งที่พบเห็นคลิปนี้ข้าพเจ้าขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้พระเถรานุเถระแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้วิชาการทางพุทธศาสนาด้วยความเคารพครับผม ด้วยความเคารพนะครับขออนุญาตแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการประพฤติปฏิบัติธรรมในหัวข้อ หัวใจพุทธศาสนาคืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ทำอย่างไรจึงจะได้เป็นพระอรหันต์ ทุกวันนี้ การถกเถียงเรื่องพระไตรปิฎก เรื่องการทอดถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดวิชาพุทธศาสนา มีเยอะ จนทำให้เกิดปัญหาถกเถียงกันต่างๆนานา โดยไม่เอาหัวใจของพุทธศาสนามาจับ และการสอน ในทางปริยัติ ทางพุทธศาสนาของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ดี มหามกุฏก็ตาม ผมอ่านข้อสอบหลายๆตัว อ่านข้อสอบหลายๆตัว ทั้งนักธรรมตรีทั้ง ครูผู้ช่วย ไม่มีคำถามว่า หัวใจพุทธศาสนาคืออะไร คำถามนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเห็นเลย ดังนั้นการสอนพุทธศาสนาทุกวันนี้ยังหลงทางอยู่ ดังนั้นผมจึงขอถ่ายทอดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับ ว่าหัวใจพุทธศาสนาคืออะไรอยากจะให้พระทุกรูปพระอาจารย์ทุกรูปที่สอนพุทธศาสนา สอนวัดวาอารามต่างๆอยากจะให้เอาหัวใจพุทธศาสนามาจับ นะครับ หัวใจพุทธศาสนาคือ อะไร พุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ทำอย่างไรจึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ ข้อแรกก็คือ หัวใจพุทธศาสนาคือศีล สมาธิปัญญา สามตัวนี้ คือหัวใจพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ในบรรดาพระไตรปิฎกในบรรดาที่เราเรียนในพระไตรปิฎก หนึ่งสี่หมื่นแปดพันพระธรรมขันธ์ อันนั้นคือความรู้ของพระพุทธพระพุทธเจ้าที่สอนมา แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มีหนึ่งเดียว ก็คือ อริยสัจสี่ คือสิ่งที่พระพุทธพระพุทธเจ้าตรัสรู้ อริยสัจสี่มีอะไรบ้าง มี ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค คือ อริยสัจสี่ ทำอย่างไรจึงจะเป็นพระอรหันต์ หลายคน สอนกันในเรื่องพระไตรปิฎกเถียงกันในเรื่องพระไตรปิฎก เถียงกันในหัวข้อ อะไรนะคนตื่นธรรมเถียงกับเถียงกับคน ปีนพระปีนเสา เถียงกันเรื่องมีแต่ไร้สาระ เอาเรื่องไร้สาระมาเถียงกันเถียงกันในเรื่องพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกมีไว้ให้เรียนผ่านๆอย่าจดจำทุกตัวอักษรอย่าจำเลขหน้า นะครับ พระไตรปิฎกพระธรรมวินัยก็ดีเรียนผ่านๆก็พอแต่สิ่งที่ต้องทำก็คือศีลสมาธิปัญญา อยากจะได้ปัญญาต้องทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ตามแนวสติปัฏฐานสี่ก็ดี ยุบหนอพองหนอก็ดี พุทโธก็ดียังไงก็ดีหมดแต่ขอให้ปฏิบัติธรรมพระอาจารย์ยุคโบราณทำไมขลังทำไมเป็นกิจิเกจิอาจารย์ ได้ อย่างหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เหล่านี้คือพระยุคเก่า เขาขลัง เพราะว่าเขาปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติหัวใจพุทธศาสนา คือศีลสมาธิปัญญา อยากจะได้ปัญญาต้องทำสมาธิ ทำสมาธิปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ใช่ไปเรียนพระไตรปิฎก ไม่ใช่ไปเรียนไปเรียนธรรมเก้าประโยค นะครับไม่ใช่ไปเรียนธรรมไปเรียนธรรมเก้าประโยคแล้วเอามาเถียงกัน ในโลกออนไลน์ต่างๆ นะครับ เอาแค่สามตัวนี้ก็พอศีลสมาธิปัญญานั่งสมาธิทุกวันสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน เอาแค่นี้พอการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก็เหมือนกันกับเติมน้ำลงแก้วหยดน้ำลงตุ่มเราประหยัดน้ำต้องการประหยัดน้ำเราก็เปิดน้ำทิ้งไว้หยดตุ่มตุ่มตุ่มติ้งติ้งติ้งอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน แบบนี้สักวันหนึ่งน้ำก็จะเต็ม การนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระก็เช่นเดียวกัน ก็คือ เปิดน้ำทิ้งไว้หยดลงตุ่มเวลาห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีก็แล้วแต่ขอให้นั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออกอยู่ที่ท้องพองท้องยุบ แล้ว เราจะสะสมบุญบารมีไปเรื่อยๆน้ำในตุ่มก็คือบุญ บุญเราสะสมไปเรื่อยๆแล้วเราจะได้บุญสักวันหนึ่งจะเต็มเมื่อเต็มก็คือเป็นพระอรหันต์ นั่นแหละคือการทำให้เป็นพระอรหันต์ทำอย่างไรจึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ก็ต้องนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเติมน้ำลงตุ่มแบบหยดลงทุกวันทุกวันทุกวัน เราทำบาปกรรมฆ่าสัตว์มีมากมายแต่นั่นคือฆ่าสัตว์ด้วยความจำเป็น ไม่ได้ฆ่าด้วยความอาฆาตพยาบาทอันนั้นคือพออโหสิกรรมให้ได้พอ อารมณ์อร่วยได้เพราะว่าเราฆ่าด้วยความจำเป็นฆ่าเพื่อเป็นอาหารถ้าไม่ฆ่าเขาเราก็อดตาย ดังนั้นก็คืออยากให้พวกเรา ปฏิบัติหัวใจพุทธศาสนาก็คือศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นเองอยากจะได้ปัญญาต้องนั่งสมาธิแต่การนั่งสมาธิต้องประกอบด้วยศีล รักษาศีลก่อนอันดับแรก ศีลคือหัวใจเบื้องต้นของการประพฤติปฏิบัติธรรมถ้าจะเอาจะเอาคนเมาเหล้า มานั่งสมาธิก็คงไม่ได้เพราะว่าเขาขาดศีลแล้ว นะครับ ทีนี้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรตรัสรู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปด มีอยู่ในบทสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นะครับ บทนี้คือหัวใจคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาคือบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร การฟังบทสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทำให้คนบรรลุธรรม อย่างพระอัญญาโกณฑัญญะ ตรัสรู้ธรรมเพราะการ ได้ฟังบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นะครับ คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะครับหนทางดับทุกข์เหตุแห่งทุกข์ มีอะไรบ้างอยู่ในพระไตรปิฎกมีอยู่ในบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรฟังบ่อยๆบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรฟังบ่อยๆ นะครับและจะทำให้บรรลุธรรม ดังนั้นสรุปได้ว่าการที่จะทำให้เป็นพระอรหันต์ได้มีสองหัวสองสองอย่างก็คือฟังบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรกับประพฤติปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ เพียงแค่นี้พอเรื่องพระไตรปิฎกอื่นๆไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปเรียนมัน เรื่องประเรียนธรรมเก้าประโยชน์สามประโยคอะไรไม่ต้องไปเรียนหรอก เรียนไปก็เปลืองสมอง พระไตรปิฎกอ่านผ่านๆก็พอ เรียนไปก็เอามาเถียงกันในโลกออนไลน์ต่างๆนานา ดังนั้นการที่จะเป็นพระอรหันต์ได้เป็นฆราวาสก็เป็นพระอรหันต์ได้เป็นฆราวาสก็เป็นพระโสดาบันได้ ดังนั้นก็คืออยากจะให้พวกเรา สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเจริญสติภาวนาแผ่เมตตาอโหสิกรรมก่อนแผ่เมตตาการแผ่เมตตาคือการตัดบุญตัดกรรม เราฆ่าสัตว์เราฆ่าด้วยความจำเป็นเราเอาไปฆ่าเขาแล้ว เราก็เอาบุญไปให้เขา จากที่เราเขาเป็นสัตว์ สัตว์ที่ เป็นสัตว์เดรัจฉาน เราฆ่าเขาเราทำสมาธิ ทำสมาธิเสร็จเราได้บุญเอาบุญไปให้เขาพอเอาบุญไปให้เขาเขาจะได้เป็นเทวดา เขาจะได้ไปไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นที่สูงขึ้น นั่นคือการตัดกรรม เมื่อเราตัดกรรม จากการฆ่าสัตว์ อายุเราก็จะยืนยาว ตัดกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาอโหสิกรรมไอ้ขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรกับสรรพสัตว์ทั้งหลายกับเจ้ากรรมนายเวรกับสัตว์ที่เราฆ่าไป สัตว์ที่เราฆ่าด้วยความจำเป็น จับกบมากินออกจับเขียดมาหักขาจับ ตั๊กแตนมาฆ่าพวกนี้ก็คือเป็นกรรมแต่กรรมนั้น อโหสิกรรมได้ตัดกรรมได้ด้วยการทำสมาธิแผ่เมตตา เอาบุญไปให้เขาพอเอาบุญไปให้เขาเขาก็จะอโหสิกรรมให้เรากรรมของกรรมของเราก็จะไม่มี นะครับกรรมของเราก็จะไม่มี พอไม่มีเราก็จะอายุยืนกรรมจากการฆ่าสัตว์ก็จะไม่มีอายุอายุของมนุษย์ก็จะยืนยาวยิ่งขึ้น นี่คือการทำบุญและการตัดกรรม นะครับ โอเคนะครับก็สรุปได้ว่าในการทำให้เป็นพระอรหันต์ได้นั้นของผมผมสอนได้แค่สองตัว คือฟังบทธรรมจักรกับปวัตตสูตร กับประพฤติปฏิบัติธรรม แผ่เมตตาอยู่เป็นนิจ คือการเติมน้ำลงตุ่มวันละหยดวันละหยดวันละหยดสักวันก็จะเต็ม เมื่อเต็มก็จะเป็นพระอรหันต์ได้ นะครับ โอเคก็ขอเจริญพรสุขสวัสดีกับท่านพระอาจารย์และผู้ปฏิบัติธรรมญาติธรรมฆราวาสทั้งหลายทั้งปวงที่รับฟังผมอยู่ณขณะนี้นะครับและฟังย้อนหลังได้คลิปนี้ผมจะไม่ลบนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ลบ ก็จะไว้อย่างนี้แหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อส่งเสริมพุทธศาสนาส่งเสริมอย่าไม่ต้องสนับสนุนหรอกผมไม่ต้องการหรอกไอ้กดไลค์กดแชร์กดอะไรหรอกผมไม่ต้องการแต่ขอต้องการแค่เผยแพร่ธรรมะ เผยแพร่แนวคิดที่ถูกต้องถูกวิธีเท่านั้นเอง นะครับก็ขอสวัสดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีในวันปีใหม่นะครับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับอีกวันวันนี้ที่วันที่สิบเก้าอีกยี่สิบสองวัน ก็จะถึงวันปีใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปพอปีใหม่อีกครั้งหนึ่งก็จะให้พรในในตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขสวัสดีในการวันปีใหม่ขอให้ ไปสวดมนต์ข้ามปีในวัดนะครับเอาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง สวดมนต์ข้ามปีทำความดีข้ามศักราชนะครับและทุกท่านทุกท่านจะได้พบเจอเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็ขอสุขสวัสดีครับเจริญพรครับเจริญธรรมสวัสดีครับ